สวัสดีครับพี่ทุกคนเราทักทายกันวันนี้ตรงกับวันที่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง นะครับ ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลายคนถามมานะครับกับเลขนับแต้มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเลขประจำช่องนะครับ เป็นเลขประจำช่องของผมเองนะครับ เลขประจำช่องของไม่ว่าจะเป็นตะขำประจำปีนับแต้มบนนับแต้มล่างครับ คลิปนี้มีคำตอบนะครับพี่ทุกคนเดี๋ยวผมจะลงให้นะครับพี่ทุกคนเอายังไงก็ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่อง YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจนะครับก็ฝากพี่ละกดนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับวันนี้ตัดผมใหม่นะครับพี่ตัดออกสั้นๆเลยนะฮะให้มันสบายหูสบายตา แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับ วันนี้ก็ไปหาหมอนะครับ ก็ยังดีวันนี้ก็ได้ฟังข่าวดีจากคุณหมอนะคุณหมอบอกว่ากระดูกขาน่าจะติด ดีบ้างแล้วนะครับ ก็เลยเว้นการไปหาหกเดือนหนึ่งครั้งนะครับ คุณหมอก็บอกว่าก็น่าจะติดแล้วนะนะครับ เราก็เออดีใจเนาะหมอพูดอย่างนี้เราก็ดีใจเราก็จะไม่ต้องผ่ารอบสองก็ถือว่าบุญยังมีนะครับ บุญยังมีวาสนายังมีนะครับเพิ่นบอกว่านัดอีกหกเดือนนะครับอย่าลืมกินยาที่หมอให้หมด สั่งแคลเซียมให้หมดนะครับ ก็กินทุกวันนะครับ ยังไงก็ขอบคุณคุณหมอเนาะ ที่ดูแลนะครับ แล้วก็รพโรงพยาบาลสุรินทร์และก็ชุมพลบุรีด้วยนะครับผมผมบอกตรงครับทุกโรงพยาบาลท่านก็ ว่าง่ายๆครับเพิ่นก็เฮ็ดเต็มที่แล้วมันอยู่ที่ดวงอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละบุคคลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นใครนะครับ อย่าไปโทษว่า อะไรท่าน บางที่ก็อาจจะมีเรื่องอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้วผมว่าการที่มีบุคลากรการแพทย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ดีนะครับ ถ้าไม่มีเขาเราจะไปรักษากับใครนะให้ได้มองอย่าไปมองมุมลบอย่างเดียวเราต้องมองบวกด้วยนะครับผมบางครั้งบางคราบางโรคบางอย่างมันก็รักษาไม่ได้บางครั้งโดยช่วยได้เขาก็ช่วยช่วยเต็มที่ครับบางคนปฏิเสธการรักษานะครับแต่ถ้าผมไม่มีการปฏิเสธนะครับมาเลยครับผมเป็นคนง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าทำแล้วอะไรที่มันดีนะฮะอย่างตอนแม่เข้าโรงพยาบาลเหมือนกันเมื่อ อ่าคุณหมอก็ถามเหมือนกันว่าจะให้ใช้ท่อใหญ่ไหมผมก็บอกใส่ไปเลยนะครับ ไม่ต้องแล้วก็รักษาตามตามวิธีของคุณหมอนะครับ ถ้าถามผมผมจะบอกอย่างนี้ทุกคนนะไม่ว่าจะเป็นลูกสาวไม่ว่าจะเป็นภรรยา ผมจะบอกรักตามวิธีของหมอเลยนะครับ ไม่ต้องคิดว่าไม่ต้องไปคิดว่าโอ๊ย คุณหมอรักษาถ้ารักษาไม่ดีเขาคงไม่มาเป็นหมอนะครับเขาคงเป็นอย่างอื่นไปแล้วนะครับยังไงก็ฝากพี่ด้วยเนาะก็ขอบคุณนะครับรพชุมพลบุรีนะครับที่ช่วยดูแลเบื้องต้นก่อนที่จะไปผ่าตัดที่สุรินทร์แล้วก็ขอบคุณรพ โรงพยาบาลสุรินทร์ด้วยนะครับ ที่เป็นแพทย์ประจำนะครับ ก็คือ จำชื่อท่านไม่ได้เนาะก็จำได้อยู่แต่ไม่รู้อยู่ไหน ก็ขอขอบคุณผ่านทางช่อง YouTube สวัสดีคนดีมีน้ำใจด้วยนะครับ ผมทั้งสองโรงพยาบาลเลย ไม่ว่าจะเป็นชุมพลบุรีแล้วก็ โรงพยาบาลโรงพยาบาลสุรินทร์นะครับ ขอบคุณที่ดูแลผมอย่างดีนะครับ ผม ค่าใช้จ่ายก็ไม่มีนะครับ มีแต่ประกันภัยพรบจ่ายให้เรียบร้อยแล้ว แล้วก็หมดไป หกหมื่น กว่าบาทนะครับ ทางพรบเป็นคนจ่าย หกหมื่น นี่ทอน หกหมื่น หกหมื่น นะฮะจ่ายเพิ่มสี่ สี่บาท ได้จ่ายเพิ่มค่ารักษาไปสี่บาทนะครับรักษาจากนนมานีนะครับตอนไปผ่าตัดหมดไปหกหมื่นกว่า นะครับดียังมีพรบแล้วก็มี เอฟ ซี พี่ๆทุกคน เอฟ ซี ที่น่ารักของผมทุกคนที่ช่วยดูแลเป็นค่าใช้จ่ายค่ากับข้าวกับน้ำนะครับก็ขอขอบคุณจากใจจริงนะครับผมวันนี้คงก็จะเห็นผมเดินได้ดีขึ้นนะครับตอนนี้ก็ยังเจ็บบ้างนิดหน่อยแล้วก็มีบวมบ้างธรรมดาครับมันเดินตลอดนะครับก็ยังดีที่มันติดนะครับโอเคครับพี่เข้าเรื่องกันเลยดีกว่าครับสามนาทีมันนอกเรื่องเดี๋ยวจะพี่จะว่าผมอีกอ่ะแคปหน้าจอนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขตะขำเลขประจำปีเลขนับแต้มบนนับแต้มล่างไปพิจารณาเอานะครับถ้าจะวินกันก็พิจารณาเอามันมีห้ามีเจ็ดมีแปดแล้วก็มีศูนย์มีหนึ่งมีสองแล้วก็สอง สาม สี่นะครับพิจารณาเอาแคปหน้าจอครับพี่ ตะขำเป็นหกเจ็ดแปดนะครับประจำปีเป็นหกเก้าแปดนะครับเป็นหกเก้าแปดนะครับตะขำเป็นหกเจ็ดแปดนะครับประจำปีเป็นหกเก้าแปดนะครับประจำปีเป็นหกเก้าแปดนับแต้มบนนะครับสอง สาม สี่นับแต้มล่างศูนย์ หนึ่ง สองนะครับส่วนของผมผมไม่ได้ลงให้นะครับผมผมยังไม่ได้ลงให้นะครับยังไงก็ฝาก ชมคลิปนี้แล้วก็จะมีไลฟ์สดอยู่นะครับยังไงก็ฝากด้วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อให้พลาดคลิปใหม่จากทางช่อง YouTube สำลีคนดีมีน้ำใจก็ฝากด้วยนะครับเลขเด่นประจำช่องบอกเลยงวดที่ผ่านมาก็ตะขำชนนับแต้มออกศูนย์ศูนย์นะครับตะขำชนนับแต้มออกศูนย์ศูนย์นับแต้มล่างได้ศูนย์ หนึ่งอ่าเก้าศูนย์หนึ่งตะขำได้เก้าศูนย์หนึ่งออกอะไรครับออกศูนย์ศูนย์งวดนี้นะครับถ้าชนก็ระวังนะครับเนี่ยถ้าชนนะครับถ้าถ้าศูนย์ หนึ่ง สองชนห้า หก เจ็ด แปดพี่ก็พิจารณาเอามันจะมีอะไรศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปดอะไรประมาณนี้นะครับก็มีศูนย์ ห้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ แปด หนึ่ง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปด สอง ห้า สอง เจ็ด สอง แปดถ้าชนประจำปีก็จะมีศูนย์ หกนะครับศูนย์ หกอ่ะศูนย์ หก ศูนย์ ศูนย์ หกใช่ไหมครับศูนย์ หกอ่ะศูนย์ หก ศูนย์ เก้า ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง เก้า หนึ่ง แปด สอง หก สอง เก้า สอง แปดนะครับพี่ๆทุกคนก็ประมาณนี้นะครับผมเลขก็พิจารณาเอานะครับผมเพราะว่าตัวนี้ผมบอดี้วินให้นะครับบอดี้วินแล้วมันหลายตัวพอวินปั๊บมันจะเยอะตัวก็เลยให้ทุกคนพิจารณาเอาใครชอบตัวไหนก็ซื้อตัวนั้นอ่ะหลายคนถามมานะครับกับเลขอ่ะไม่ต้องกลับสิบหกชุดหรือเปล่าอ่ะผมยังไม่ได้ดูนะมาหรือยังถ้ามาเมื่อไหร่เดี๋ยวผมลงให้นะครับไม่ต้องกลับล่างนะฮะสิบหกชุดงวดที่ผ่านมาเข้าศูนย์ศูนย์เนาะไม่ต้องกลับล่าง หลายคนถามหาเลขบ่ต้องกลับล่างนะครับพี่เป็นพี่สาวชลบุรีส่งให้เนาะ พี่ก็อยู่กับผมมานานนานแล้วครับ อ่าเดี๋ยวผมยังพี่ก็ยังไม่ส่งให้ ขอเลขไม่ต้องกลับล่างหน่อยครับ เดี๋ยวผมจัดการให้เรียบร้อยนะคนที่คอผมหาให้เลยนะครับไม่ต้องกลับล่างนะครับผม ยังไงผมก็ฝากละกันเนาะเป็นกำลังใจพี่ทุกคนเสมอนะครับสำหรับผมก็ประมาณนี้แหละมีเวลาก็ได้มาทำคลิปให้นะครับทำก็ช่วงช่วงนี้ก็วุ่นๆอยู่นะครับเสร็จส่งลูกสาวเสร็จลงไปกรุงเทพเสร็จแล้วครับพี่ก็จะได้ทำคลิปให้พี่ตลอดนะครับแล้วก็ช่วงเกี่ยวข้าวนี่ก็จะมีบ้างนะครับขายกาแฟกาแฟนะครับแล้วต้องวิ่งส่งกาแฟผมก็ขาหักเดือนพฤศจิกายนนี่แหละครับต้องระวังนิดนึงช่วงนี้นะครับผมพอมันถึงรอบมันนะครับยังไงก็ต้องขอโทษด้วยถ้าเกิดเป็นอะไรไปอีกรอบนี้โอ้แย่เลยครับพี่เนาะยังไงก็ฝากพี่ด้วยกดไลค์กดแชร์ครับกับตัวเลขเด่นประจำช่องสำลีคนดีมีนัำใจนะครับงวดประจำวันที่หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยเจ็ดครับตะขำห้าเจ็ดแปดห้าเอ้ยตะขำหกเจ็ดแปดนะครับนับแต้มหกเก้าแปดนะครับอ่าประจำปีหกเก้าแปดนับแต้มสอง สาม สี่นะครับนับแต้มบนสอง สาม สี่นับแต้มล่างศูนย์ หนึ่ง สองพิจารณาจะมีศูนย์ไหมจะมีหนึ่งไหมจะมีสองไหมลองพิจารณาเอานะครับสำหรับเลขพี่เข็มพรอย่างที่ผมเคยบอกพี่เข็มพรให้สามกับห้านะครับสายลับแดนเหนือให้เก้า สี่ เจ็ดนะครับดับดับแม่นขั้นเทพนะครับดับแม่นขั้นเทพอะไรนะครับดับแม่นขั้นเทพคือดับสี่นะครับผมยังไงก็ฝากพี่ด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้แอดมินนะครับผมเดี๋ยวผมเขียนทิ้งให้เนาะนะครับเดี๋ยวทิ้งท้ายด้วยเลขที่ให้ทุกงวดเนาะให้ให้เดี๋ยวลืมกันเนาะ ทำตามสัญญานะครับเลขทุกจะลงให้ทุกสำนักพี่ทุกคนจะไม่ลืมทุกวันทุกวันเนาะอ่ะพี่น้อยเนาะมีพี่น้อย ให้สามห้านะครับ สายรับแดนเหนือ อ่าเก้าสี่เจ็ดก็ตัดเล่นเอานะครับแล้วก็ดับแม่นคันเทพ บสีบนล่างนะครับยังไงก็ฝากด้วยนะครับก็ฝากพี่ทุกคนด้วยนะตามนี้นะที่ให้มาก่อนหน้านี้นะครับก็มีพี่เข็มพรนะครับสามกับห้าสายลับแดนเหนือให้เก้า สี่ เจ็ดแล้วก็ดับแม่นคันเทพให้ดับสี่บนสี่ล่างนะครับงวดประจำวันที่ หนึ่งพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดส่วนตัวเลขอ่าเด่นประจำช่องเนาะก็อย่างที่บอกนะครับยกให้ดูเมื่อกี้เด่นประจำช่องมีอะไรบ้างเด่นประจำช่องก็มีครับตะขำหกเจ็ดแปดนะครับประจำปีหก